สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ อันนี้คือข่าวพิเศษ ในหัวข้อ แน่ใจนะว่ากลุ่มบริกส์คือมิตรแท้ของประเทศไทย ไทยขาดดุลการค้าให้จีนมาตลอดปีละไม่เคยต่ำกว่า หกแสนล้านบาท จะมีช่วงสักห้าปีหลังในยุคของลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ที่ลดการขาดดุลการค้าให้จีนลงมาเหลือปีละกว่า สี่แสนล้านบาท สาเหตุเป็นเพราะว่า ลุงตู่ไปลงนามทำสัญญาขยายอำนาจของจีนในกลุ่มประเทศอาเซียน ทำให้จีนลดการส่งออกสินค้ามาไทยและทุ่มเทให้กับความร่วมมือทางการค้าไทยจีนลดลง แต่ไทยกลับได้ดุลการค้าจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปเพิ่มขึ้น แถมได้การท่องเที่ยวจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปและเอเชียเพิ่มขึ้นถึงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่นักท่องเที่ยวจีนไทยยังได้ประโยชน์น้อยเหมือนเดิมจากปัญหาการท่องเที่ยวแบบศูนย์เหรียญของกลุ่มมาเฟียจีน ตลาดทุเรียนไทยกำลังจะตายในยุครัฐบาลตอนนี้เพราะกระทรวงพาณิชย์ของไทยไปทำสัญญาสุดอัปยศกับจีนก็คือเปิดให้จีนส่งสินค้าห่วยๆเข้ามาขายได้อย่างเสรีในไทย แต่กลับไปยอมรับกฎหมายจีนที่ห้ามนำสินค้าไทยเข้าจีนหากไม่ผ่านมาตรฐานรับรองของจีน จีนแค่ขาดดุลการค้าด้านการส่งออกผลไม้ไทยเท่านั้น ก็ทำตัวออกมาดิ้นตาย เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมากิ่งพันธุ์ทุเรียนไทยจำนวนหลายตันถูกแอบลักลอบส่งไปปลูกที่ประเทศจีน แต่ผลที่ได้คือ กลายเป็นทุเรียนรสชาติห่วยแตกและเนื้อน้อยมีแต่เมล็ดใหญ่ไม่อร่อยเหมือนทุเรียนที่ปลูกในประเทศไทย จึงไม่เป็นที่นิยมของประเทศจีนแม้แต่ทุเรียนเวียดนามคนจีนกว่า สี่สิบ ล้านคนก็ไม่อยากกิน คนจีนมีความเชื่อว่าทุเรียนหมอนทองของไทยคือของขวัญจากเทพเจ้า และเป็นผลไม้มงคล มีคนจีนกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนไม่มีปัญญากินทุเรียนไทย เพราะเมื่อถูกส่งไปอยู่ในมือของลงจีนจะมีราคาแสนแพงมากในประเทศจีน มันจึงเป็นผลไม้ที่เป็นก้างขวางคอของรัฐบาลจีนมานานมากที่เสียดุลการค้าให้กับประเทศไทย จีนจึงออกกฎเหล็กออกมาโดยการใช้มาตรฐานของตนเองและอ้างว่าทุเรียนไทยก่อให้เกิดสารมะเร็งอย่างรุนแรง การส่งออกทุเรียนไทยนับจากนี้ไปต้องมีใบรับประกันและผ่านแลบการตรวจสอบจากจีนทุกลูก แผนนี้จีนต้องการบีบไทยให้เกิดการขยายลงจีนในการรับซื้อทุเรียนและผลไม้ไทยให้ครอบคลุมทั้งประเทศ เพื่อทำสัญญากับลงที่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลจีนในการบีบให้ทุเรียนมีราคาที่ต่ำลงและให้ลงจีนมากดราคาต่อเกษตรกรไทยต่อ หลายครั้งที่ผ่านมาเกษตรกรไทยได้นำผลผลิตทางการเกษตรได้นำพวกผลไม้มาเททิ้งเพื่อประชดกระทรวงพาณิชย์ของไทยแต่ก็ไร้ประโยชน์เพราะอำนาจการตัดสินใจในเรื่องกำหนดราคาสินค้าภาคการเกษตรของไทยตอนนี้อยู่ในมือของจีนทั้งหมด นี่คือผลงานความอัปยศของรัฐบาลไทยในตอนนี้ที่เอื้อผลประโยชน์ต่อนายทุนจีนอย่างเต็มสูบโดยใช้ความสัมพันธ์แนบแน่นของคำว่าเชื้อชาติเดียวกันและมีความพยายามนำประเทศไทยไปเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลจีนให้ได้ นี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งของแผนนโยบายการเร่งรีบนำประเทศไทยเข้ากลุ่มบริกส์โดยไม่ผ่านความเห็นชอบของสภา ตอนนี้เป็นยุคที่คนไทยต้องช่วยเหลือคนในชาติกันเองไม่ต้องไปพึ่งรัฐบาล ควรดูแบบอย่างของเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนแบบเกษตร บี ไอ โอ ที่ผมได้สอนให้เกษตรกรกลุ่มนี้ปลูกทุเรียนที่มีคุณภาพที่ดีส่งขายให้กับคนในประเทศ ต่อให้ขายแพงก็ไม่พอส่งขายเพราะถูกจองกันหมด สำคัญที่สุดก็คืออย่าดูถูกผู้บริโภคในประเทศชาติของตนเองว่าไม่มีกำลังซื้อทุเรียนที่มีคุณภาพดีที่เขารังเกียจที่สุดก็คือเกษตรกรห่วยๆที่คัดเอาแต่ทุเรียนดีๆไปขายให้หลงจีนแต่คัดทุเรียนที่ตัดอ่อนและคุณภาพห่วยๆมาย้อมแมวขายให้กับคนในชาติตนเอง เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ